สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเปิดจอรอเทรด ลงทุนง่ายๆแค่ปลายนิ้วนะครับ กับผมจุรติขันติพโล ประจำวันพฤหัสบดีที่ 15 ตุลาคมนะครับ เรามาดูกันกับทิศทางความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทยครับ วันนี้หุ้นไทยมีแรงกดดันเข้ามาทั้งปัจจัยในประเทศและก็ปัจจัยในต่างประเทศนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มต้นกันกับปัจจัยในต่างประเทศกันก่อนครับ ช่วงนี้ต้องบอกตลาดหุ้นสหรัฐมีแรงกดดันเข้ามาให้เห็นปรับตัวลงมา 1-2 วันติดต่อกันแล้วนะครับสาเหตุสำคัญเรื่องที่ 1 คือเรื่องของการเจรจามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับที่จะผลักดันเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจจากโควิด -19 ตอนนี้ยังดูเหมือนว่าไม่มีท่าทีที่จะเจรจากันได้เลยนะครับตลาดก็เลยค่อนข้างอยู่ในภาวะที่สับสนแล้วก็คาดหวังให้มาตรการออกมาเร็วๆค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าไปก็เข้ามากดดันสินทรัพย์ต่างๆนะครับขณะที่เรื่องการเลือกตั้งครับวันที่ 3 พฤศจิกายนนี้คุณโจไบเดนนะครับมีคะแนนนำตามโพลอยู่ประมาณ 10% point เนี่ยก็ถือว่าสูงพอสมควรเลยนะครับคนก็จับตากันว่าระหว่างนี้ก่อนที่มีการเลือกตั้งกันจริงจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหรือไม่ซึ่งก็เป็นแรงกดดันนะครับบรรยากาศการลงทุนได้มีความไม่แน่นอน ส่วนปัจจัยในประเทศกันบ้างครับตอนนี้นะครับสถานการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองเป็นปัจจัยที่เข้ามากดดันให้ดัชนี SET Index ติดลบติดต่อกันวันนี้ก็เป็นวันที่ 2 แล้วนะฮะที่เราเห็นความวุ่นวายทางการเมืองที่เกิดขึ้นนะครับตอนนี้สถานการณ์ก็คือหุ้นขนาดใหญ่มีแรงกดดันเข้ามาหุ้นในกลุ่ม SET 50 ถูกแรงขายกลุ่มธนาคารพาณิชย์มีความกังวลเรื่อง NPL เข้ามาเพิ่มเติมด้วยเนี่ยนะครับก็เลยทำให้ดัชนีเองดูเหมือนว่าจะยืนใกล้ๆ 1,250 จุดนะครับแล้วก็มีแรงกดดันเข้ามาให้ปรับตัวลงไปต่ำกว่า 1,250 ในความเคลื่อนไหวในระยะสั้นด้วยก็ต้องจับตาดูกันเรื่องของการเมืองจะเป็นยังไงต่อไปนะครับมาดูสรุปข่าวกันครับในช่วงของก่อติดประเด็นร้อนครับนอกจากเรื่องของความวุ่นวายทางการเมืองแล้วนะครับยังมีการคาดการณ์จาก IMF ที่บอกว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้จะหดตัว 7.1% แล้วก็การใช้นโยบายการคลังนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนใหม่ก็เตรียมจะเร่งกระตุ้นเศรษฐกิจเบิกจ่ายงบประมาณให้เป็นไปตามเป้าหมายนะครับแล้วก็เรื่องของ NPL เรื่องของแผนชำระหนี้แผนที่หยุดชำระหนี้ไปของธนาคารพาณิชย์เนี่ยผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยก็บอกว่าจะมีการพูดคุยกับธนาคารพาณิชย์นะครับก่อนที่จะถึงกำหนดสิ้นสุด 22 ตุลาคมนี้ครับ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ก่อนนะครับช่วงหน้ามาพูดคุยกันกับนักวิเคราะห์เรื่องแนวโน้มแล้วก็การลงทุนในช่วงถัดไปครับ
5G เทคโนโลยีที่ทำให้เราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้เร็วกว่าที่เคย แล้ววันนี้ประเทศไทยก็เริ่มต้นเปิดให้มีบริการ 5G ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งประโยชน์ของ 5G ก็ไม่ได้จำกัดอยู่แค่กับการใช้งานสมาร์ทโฟนเท่านั้น แต่จะมีส่วนสำคัญยิ่งกว่าในการเข้ามาสนับสนุนให้กับทุกภาคส่วน ในการช่วยเสริมศักยภาพการแข่งขันของประเทศ ช่วยเพิ่มการลงทุน กระตุ้นเศรษฐกิจ ให้มีการสร้างงาน สร้างรายได้ และดึงดูดเม็ดเงินมหาศาลกลับมาสู่ประเทศได้ในระยะยาว ยิ่งในช่วง New Normal ที่หลายคนต้องเว้นระยะห่าง และหันมาติดต่อสื่อสารผ่านทางออนไลน์ ก็ยิ่งเป็นการเร่งให้เราทุกคนจะได้มีโอกาสทำความคุ้นเคยกับเทคโนโลยีในยุคใหม่กันมากขึ้นอีกด้วย วันนี้ 5G จึงไม่ได้เป็นเรื่องไกลตัวเราอีกแล้ว และนี่ก็คืออีกหนึ่งประโยชน์ของ 5G ที่อยากให้ทุกคนได้รู้ และเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อร่วมเดินหน้าไปด้วยกันค่ะ
ในช่วงหุ้นเด็ดรอบวันนะครับมาพูดคุยกันกับมุมมองของผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนนะครับคุณเอกภาวินสุนทรพิชาติจากบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
มาประเมินแนวโน้มการลงทุนในตลาดหุ้นไทยกันหน่อยนะครับช่วงนี้มีปัจจัยความวุ่นวายทางการเมืองเข้ามากดดันด้วยนะครับประเมินแนวโน้มหุ้นไทยจะเป็นยังไงต่อไปครับ
ครับก็จะเห็นว่าก็เผชิญปัจจัยลบนะครับ เช่นเดียวกับตลาดหุ้นต่างประเทศด้วยนะครับ หลักๆก็คือ เรื่องความผิดหวังของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการคลังของสหรัฐนะครับ ที่ เหมือนกับก่อนหน้านี้โดยเฉพาะสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยตลาดหุ้นปรับตัวขึ้นมา เหมือนคาดการณ์ว่าตัวมาตรการด้านการคลังของสหรัฐเนี่ยจะได้บรรลุข้อตกลงนะครับ แต่ว่าไปมาเนี่ยเหมือนการเจรจาของตัวแทนของรีพับลิกันกับเดโมแครตเนี่ยก็เหมือนแบบ ยังมีความเห็นไม่ตรงกันใน บางส่วนนะครับ มันก็เลยมาตรการเนี่ยไม่สามารถออกมาได้สักทีนะครับ อย่างเมื่อคืนนี้ทางมนูชินที่เป็นรัฐมนตรีคลังของสหรัฐเนี่ยก็กล่าวยอมรับว่าไอ้ตัวมาตรการอาจจะออกไม่ทันก่อนการเลือกตั้งสหรัฐนะครับ ในวันที่ 3 พฤศจิกายนก็เป็นปัจจัยกดดันตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนด้วยนะครับ แล้ว ดาวโจนส์ฟิวเจอร์ในเช้านี้ก็ปรับตัวลงประมาณ 100 จุดนะครับ ตลาดหุ้นเอเชีย ภาพรวมในวันนี้ก็เคลื่อนไหวในแดนลบนะครับ ก็เจอปัจจัยกดดันนะครับ ส่วนในประเทศเราเนี่ยก็ มีตัวกลุ่มแบงก์ด้วยนะครับ ที่ คาดว่าจะยังถ่วงตลาดอยู่นะครับ เพราะว่า เข้าสู่ช่วงรายงานผลการดำเนินงานในไตรมาส 3 เนี่ยตัวผลการดำเนินงานก็ ยังดูแล้ว ยังไม่ฟื้นตัวนะครับ บวกกับ ตัวประเด็นเรื่องมาตรการพักชำระหนี้เนี่ยก็ จะไม่ต่อนะครับ ก็คือจะหมดอายุในปลายเดือนนี้นะครับ รวมถึงทางแบงก์ชาติเนี่ยยังไม่ผ่อนปลนเรื่องที่ ห้ามธนาคารพาณิชย์เนี่ยจ่ายปันผลระหว่างกาลนะครับ ก็ยังห้ามอยู่นะครับ ก็เลยเป็นปัจจัยที่อาจจะ กดดันกลุ่มแบงก์แล้วก็กระทบ SET ให้ มีทิศทางที่ปรับตัวลงนะครับ ตอนนี้ จะมีแนวรับอยู่ที่ประมาณแถวแถว 1,250 จุดนะครับที่เป็นแนวรับส่วน กรอบบนตอนนี้การฟื้นตัวก็ยังคงถูกจำกัดอยู่นะครับก็จะมีที่ บริเวณแถวๆประมาณ 1,270 จุดนะครับเป็นกรอบบนที่ยังถูกจำกัดอยู่แนวโน้มก็เหมือนตลาดตอนนี้ยังดูขาดปัจจัยหนุนนะครับแล้วก็ เผชิญปัจจัยลบเข้ามาก็มีแนวโน้มว่าทิศทางยังปรับตัวลงอยู่ครับผม
ครับถ้าจะแนะนำหุ้นเด็ดวันนี้ครับมีหุ้นตัวไหนหุ้นกลุ่มไหนที่น่าสนใจบ้างครับ
เราก็เน้นหุ้นที่ ผลการดำเนินงานดีนะครับ มีเป็นหุ้นแบบไซส์ ขนาดกลางขนาดเล็กที่อาจจะเคลื่อนไหวโดดเด่นกว่าไซส์หุ้นขนาดใหญ่นะครับที่อาจจะเผชิญแรงขายจากฝั่งนักลงทุนในประเทศฝั่งนักลงทุนสถาบันในประเทศหรือว่าต่างชาตินะครับก็แนะนำตัว
ครับ
TNP นะครับธนพิริยะนะครับอันนี้ก็ ทำเซเว่นแต่ว่าผูกขาด สาขาแถวประมาณในโซนภาคเหนือนะครับเชียงรายเชียงใหม่แล้วก็พะเยานะครับยอดขายเนี่ยแม้ว่าต่อสาขาเนี่ยอาจจะการเติบโตไม่ได้มากแต่ว่าจุดสำคัญก็คือ มีการขยายสาขานะครับสาขาใหม่เนี่ยก็เข้ามาช่วยให้ยอดขายโดยรวมเนี่ยมันเป็นภาพของ การปรับตัวดีแล้วก็มีการสร้างศูนย์กระจายสินค้านะครับหลายๆแห่งเนี่ยลดต้นทุนในการขนส่งนะครับช่วยให้มาร์จิ้นเนี่ย ปรับตัวดีขึ้นนะครับเราก็แนะนำนะครับในส่วนของตัว TNP นะครับโดยถ้าดูในส่วนของราคาใน ตอนนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 3.36 บาทนะครับก็มองแล้วเป็นจุดในการเข้าซื้อได้นะครับจุดคัทลอสนะครับก็คือถ้าเริ่มต่ำกว่าบริเวณ 3.20 บาทนะครับจะใช้เป็น จุด คัทลอสนะครับแล้วก็ ในส่วนของตัว ราคาหุ้นทาง ปัจจัย พื้นฐานของเราเนี่ยนะครับก็มองว่าอยู่ที่ราคาประมาณสักช่วง 4.2 ถึงประมาณ 4.70 บาทนะครับก็ยังมีอัพไซด์ พอสมควรนะครับเมื่อเทียบกับราคาหุ้นในตลาดปัจจุบันอยู่ครับก็แนะนำตัว TNP ครับผม
ครับได้เลยครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณเอกภาวินนะครับก็ประเมินภาพตอนนี้แนวโน้มยังคงมีปัจจัยเข้ามากดดันทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับ 1,250 เป็นแนวรับสำคัญครับแล้วก็หุ้นกลุ่มที่จะถูกกดดันในเป็นหุ้นขนาดใหญ่นะครับหุ้นธนาคารพาณิชย์ก็ยังมีความน่ากังวลอยู่ที่แน่ๆคือตอนนี้หุ้นตัวขนาดกลางก็มีความน่าสนใจมากขึ้นวันนี้ก็เลยแนะนำหุ้นของ TNP นะครับมาฝากกัน เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับกับความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับเรื่องของการทำประกันรถยนต์ช่วงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าการเดินทางการท่องเที่ยวในช่วงเดือนตุลาคมแล้วก็เดือนหน้าเองหรือว่าในช่วงสิ้นปีเนี่ยก็จะมีวันหยุดยาวหลายคนก็นิยมเดินทางท่องเที่ยวกันแล้วก็มีการขับขี่ใช้รถใช้ถนนกันด้วยนะครับเรามีประกันที่น่าสนใจมาฝากกันจากทาง TQM นะครับ โดยประกันนะครับ ฝนตกถนนลื่นนะฮะอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นมาเนี่ยก็สามารถรับมือความเสี่ยงได้ด้วยประกันชั้น2บวกนะครับเริ่มต้นเพียง 6,300 บาทต่อปีผ่อน 0% ไม่ต้องตรวจสภาพรถนะครับเคลมสบายเบี้ยไม่เพิ่มโดยคุ้มครองรถของคุณกรณีที่ถูกโจรกรรมหรือว่าเสียหายจากไฟไหม้คุ้มครองรถของ ผู้ขับขี่ด้วยนะครับกรณีที่ชนรถด้วยกันเองวงเงินคุ้มครองสูงสุดนะครับโดยสามารถเลือกทุนประกันได้อาทิเช่นทุนประกัน 100,000 บาทค่าเบี้ยประกัน 6,300 บาททุนประกัน 300,000 บาทค่าเบี้ยประกัน 7,850 บาทนะครับทั้งนี้สามารถซื้อประกันผ่านบริการใหม่ล่าสุดของ TQM 24 Smart Services นะครับบนช่องทาง Line TQM Insurance Broker ตลอด 24 ชั่วโมงแล้วก็มีช่องทางอื่นๆไว้คอยอำนวยความสะดวกด้วยไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ TQM Insurance Broker เว็บไซต์ tqm.co.th หรือว่าที่โทร 1737 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง Line แอดก็เข้าไปสอบถามข้อมูลได้ด้วยเช่นกันครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของรายการเปิดจอรอเทรดลงทุนง่ายๆแค่ปลายนิ้วนะครับวันนี้ผมจุรติขันติพโลและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ